สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอากรณีศึกษาในเรื่องของแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่นายกนะครับนายกอบจ.เนี่ยได้อนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมโดยไม่ต้องขออนุมัติต่อสภาท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศมนตรีหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีกรณีที่นายกสามารถที่จะอนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องขอสภา ขออนุมัติต่อสภาท้องถิ่น ในรายละเอียดนะครับเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 969/2561 กรณีนี้เนี่ยนะครับก็คือ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ฟ้องคดี ฟ้องนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้อำนวยการกองคลังผู้อำนวยการกองพัสดุและทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมแล้วเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะครับ ลำดับที่1ถึงลำดับที่4นะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าในช่วงปลายปีประชาชนในจังหวัดเนี่ยประสบภัยหนาว และผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับก็ได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ต่อมาเนี่ยกองช่างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เสนอต่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่าเห็นควรจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวมอบให้กับราษฎรที่ประสบภัยพิบัติดังกล่าวโดยพิจารณาจ่ายขาดเงินสะสม แต่กลุ่มผู้ฟ้องคดีเนี่ยเห็นว่าการที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีคำสั่งอนุมัติให้จัดซื้อผ้าห่มโดยให้จ่ายขาดเงินสะสมโดยไม่ได้รับอนุมัติจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและก็ไม่มีกรณีเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนที่จะจ่ายขาดเงินสะสมได้นะครับนี่ในความเห็นของผู้ฟ้องคดีนะครับ จึงได้ นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้พิพากษาเพิกถอนคำสั่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่อนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวนะครับ สำหรับแนวคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับ ศาลก็วินิจฉัยว่าอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ในการอนุมัติให้จ่ายเงินสะสมในกรณีฉุกเฉินที่มีสาธารณภัยเกิดขึ้นเนี่ยได้มีการบัญญัติรองรับไว้เป็นการเฉพาะ ในข้อ 91 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 ด้วยเจตนารมณ์ที่จะให้เกิดความรวดเร็วในการอนุมัติจ่ายขาดเงินสะสม เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากสาธารณภัยที่มีมาโดยฉุกเฉินนั้นอย่างทันท่วงที มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ลดขั้นตอนการดำเนินการให้น้อยลง ซึ่งแม้ว่าการที่ผู้บริหารท้องถิ่นจะใช้อำนาจอนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมในกรณีมีเหตุสาธารณภัยตามข้อ 91 โดยจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในข้อ 89 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 3 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2548 ก็ตาม แต่ก็หาจำเป็นต้องได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่นเสียก่อน จึงจะเบิกจ่ายได้นะครับ เมื่อข้อเท็จจริงตามคดีนี้เนี่ยปรากฏชัดแจ้งแล้วว่า ขณะที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีคำสั่งอนุมัติให้มีการจ่ายขาดเงินสะสมขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อจัดซื้อผ้าห่มกันหนาว แจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ของตน ได้เกิดภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยหนาวเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ ซึ่งถือเป็นกรณีฉุกเฉินที่สาธารณภัยเกิดขึ้นตามในข้อ 91 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยดังกล่าว การอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินสะสมตามกรณีนี้จึงชอบด้วยกฎหมายพิพากษายกฟ้องนะครับ ก็เป็นอันว่าศาลเนี่ยพิพากษายกคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีที่ฟ้องนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับ ในการ ให้เพิกถอนคำสั่งในการ อนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมนะครับศาลมองว่าสามารถที่จะจ่ายขาดเงินสะสมได้ โดยอาศัยอำนาจตามความในข้อ 91 นะครับในเรื่องของสาธารณภัยเร่งด่วนนะครับ